เหรียญดีๆมากันอีกแล้วนะครับผมอันนี้เป็น Miss Valentine เดี๋ยวมีคนถามว่ามันเข้าคู่กับอะไรบอกกันตามตรงนะครับเซต Baroque Works นั่นแหละครับเซตนี้ดียังไงนะครับต้องคุยก่อนนะครับว่าคุณจะได้4แท็กเต็มแบบนี้เลยแล้วก็ปัจจัยสำคัญของมันนะ skill 2จะย่น 30% ทั้งเกมครับเพราะไม่ว่าธงจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่ามันก็จะย่นแน่นอนโดยต้องใช้อันนี้ด้วยนะครับมิสเตอร์ไฟ เชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะมาในอนาคตเร็วๆนี้แหละมาแน่ๆครับเห็นป่ะเป็นอย่างนี้เลยนะครับอีกเหรียญหนึ่งก็คือมิสเตอร์ทีนั่นเองแน่นอนแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือเมื่อใช้ skill ที่1จะย่น skill 2คือทุกอย่างมันจะย่น skill 2หมดเลยครับและย่นถึง 30% ดังนั้นเก็บนะอันนี้คุยกันตามตรงนะเดี๋ยวมีคนถามว่าผมเติมไหมน่าจะวันศุกร์100เดียวได้ก็ได้เติมครับแน่นอนไม่รอดเพราะว่าเป็นเซตที่รอมานานละรอนานละอันนี้เป็นอีกเหรียญหนึ่งเซตที่จำเป็นนะเดี๋ยวมีคนถามว่าใส่กับตัวละครไหนบ้างเนาะผมก็จะตอบว่ายามาโตะอาคาอินุจริงๆสรุปอย่างนี้ ตัวละครไหนก็ตามที่เน้น skill 2ได้หมดหรืออาจจะเป็นคิงก็ได้ อาจจะเป็นแฟรงกี้ก็ได้คิงนี่คือคิงหมัดนะคิงวิ่งก็ได้เพราะคิงวิ่งเน้น skill 2ใช่ไหมแฟรงกี้ก็ได้เพราะว่า skill ที่1กับ2แฟรงกี้มันพุ่งทั้งคู่ถูกปะ skill 1มันของแฟรงกี้นะมันไวเหมือนคิงถูกปะส่วน skill 2มันก็แบบข้ามฟากอะไรเงี้ยยังไงก็ดีมันได้ใช้แน่ครับผมเลยบอกว่าทุกตัวละครย้ำตรงเนี้ยทุกตัวละครที่เน้น skill ที่2นี้มีคนถามนิกะใส่ได้ปะ ก็ตอบว่าได้ทำไมอ่ะก็กระทืบไวมันก็ฆ่าไม่ใช่เหรอเห็นไหมได้หมดได้หมดดังนั้นหรือไอยามาโตะที่พูดเมื่อกี้คือยามาโตะหมัดนะครับ ได้เหมือนกันแต่ว่าใส่เป็นเซตแบบโจมตีถ้าให้ผมพูดเนี่ยเอาแบบนี้เลย เรามาที่เหรียญนะ ให้ผมเปรียบเทียบแบบนี้เลยนะใครมีเซตแบบนี้ลูฟี่อย่างเงี้ย กับบาร็อกเวิร์กใส่ยามาโตะนะยามาโตะหมัดนะผมจะบอกว่าบาร็อกเวิร์กดีกว่าเพราะว่าไอเซตเนี้ยมันไม่มีอันไหนแบบที่ย่น skill 2 30% เลยถูกไหมแต่ไอเซตเมื่อกี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ครับมันย่น skill 2และยามาโตะมันเน้นส่วนแต่ก่อนเนี่ยผมก็จะบอกว่าไอเซตบาร็อกเวิร์กเนี่ยมันดีสำหรับตัวแชงเขียวด้วย แต่ตอนนี้ไม่ใช่เดี๋ยวมีคนมาดักนะผมก็เลยบอกก่อนว่ามันได้เป็นบาง patch บาง patch เท่านั้นกับบางตัวละครด้วยนะครับแต่ยามาโตะไม่ใช่นะเพราะว่าไม่มีอะไรมาลบเกาะมันได้มันต่างกับตัวแชงนะครับแชงสมมุติว่าถ้าตอนนี้ไม่มีอะไรมาลบฮาคิได้สมมุติก่อน เซตนี้ก็ดีกว่าอยู่ดีดีกว่าย่น skill 1อ่ะโอเคป่ะเพราะตราบใดที่มีฮาคิคือมันดีขึ้นหมดเลยครับ อันนี้ก็เหมือนกันแต่ยามาโตะมันเกาะล้วนๆนะเนาะมันคงไม่มีอะไรมาลบเกาะ <laughs> มันคงไม่มีแล้วล่ะยกเว้นโจมตีเท่านั้นน่ะมันไม่มีทางอื่นเรียกงี้ดีกว่าดังนั้นยังไงเซตนี้ก็ได้ใช้ถามว่าเซตนี้เอามาใส่ตัวอะไรใช่ป่ะผมก็น่าจะใส่ยามาโตะหมัดนั่นแหละ แล้วยามาโตะหมัดอาจจะทำเป็น2เซตเลยครับเซตแรกคือแนวโจมตีถ้าแนวโจมตีก็เช่น patch ไหนที่ ไม่มีตัวกันสถานะเยอะๆ ก็จะเล่น patch เซตนี้ได้นะครับส่วน patch ไหนที่มีตัวสถานะเยอะๆผมก็จะใส่เป็น พวกอันเนี้ย คือมันเวลาทำต้องแยกเป็นสองเซตนะเราอย่าคิดเซตเดียวนะเซตเดียวมันไม่เคยมีอยู่จริง ผมก็ใส่อันนี้หรือว่าจะใส่เป็นแมรี่ก็ได้เหมือนกันเพราะแมรี่ก็สถานะเดียวกันนะครับ อันดับต่อมาสุดท้ายแล้วก็ใน ส่วนของ อันเนี้ยเผื่อมีคนถามนะครับว่าแล้วอย่างเซตวิ่งอ่ะทำไม ยังไงวะ คือเวลามันจะเป็นตรรกะเดียวกันอ่ะเวลาทำ2เซตเช่นอันเนี้ยเซตวิ่งอ่ะผมจะมีแบบอย่างเงี้ยตี4เกาะ2เลือด3แต่เอาเลือด 70% นะ อันเนี้ยเซตแรกคือตีเลือดเกาะเห็นไหมเซตที่2นะครับก็เป็นตี เกาะ เห็นไหมตีกับเกาะเลือด1ชัดเจนนะตี4เกาะ4เลือด1อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นผมเลยอยากจะสรุปเป็นดังนี้ว่าเวลาทำเหรียญเนี่ย ทำ2เซตนะครับอย่าทำเซตเดียวเนาะยกเว้นว่าไม่มีเหรียญเพราะว่าอย่างกลุ่มหมวกฟางผมก็2เซตไอเซตนี้คือเลือด ไอเซตนี้คือเกาะเหมือนกันแต่ว่าอย่างสายโจมตีหมัดเนี่ยผมมีแค่เซตเดียวยังไม่ครบด้วย ไม่ครบนะเพราะว่าไม่มี op เห็นปะตี4เอ้ยตี3เลือด3เกาะ3เพราะไม่มี op แต่ถ้ามีก็น่าจะใส่แบบตี4เกาะ4เลือด1ไปแล้วใจอยากได้อย่างนั้นนะแต่มันไม่มี <laughs> ก็เลยเล่นอย่างเงี้ยใส่เล่นไปก่อนนะครับก็สรุปได้เป็นดังนี้แล้วกันนะก็คือว่ารัด7สำคัญมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ถ้าใครไม่มีก็ เติมเถอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดแล้วเติมเถอะมันดีส่วนอันนี้เผื่อมีคนถามนะครับว่า3มอโก้ดีไหม ผมมองว่า3ไคโดดีกว่า จะบอกว่าไม่ดีเลยมันก็ไม่ใช่เพราะอะไรใช่ไหมลองดูที่เหรียญมอโก้ก่อน อันเนี้ยเมื่อเพื่อนตายย่น skill 1ถามว่ามันย่นได้ดีกว่าอยู่แล้วดีกว่าแน่นอนนะครับส่วนอีกอันนึงนะครับก็จะดึงธงได้เร็วมากขึ้นมันเหมาะสำหรับสายวิ่งใช่ไหมและเหรียญของมันเองเนี่ยเมื่อดึงธงได้ก็เด้งเลือดเห็นไหมมันดีสำหรับสายวิ่งอ่ะถามว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นถ้าใครจะเอาอะนะแต่ถามผมยังไงก็3ไคโดอยู่ดี ถามผมนะยังไงก็3ไคโดเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยสายวิ่งเวลาดึงธงได้เสร็จอยู่คนเดียวมันยังถึกขึ้น อะไรอย่างเงี้ยผมมองด้านนั้นนะเหรียญอื่นๆเนี่ยไม่มีอะไรต้องพูดเดี๋ยวมีคนถามเหรียญบัฟฟาโลดีไหมผมก็จะบอกว่า patch ปัจจุบันน่ะเซตวิ่งเอ้ยเซตโล่อะมันใส่ถึกไม่ได้แล้วเพราะ ถึกไปมันก็ตายอ่ะผมว่าถึกยังไงก็ตายผมเลยบอกว่าไม่ต้องใส่ออกเนี่ยไอเซตเนี้ยการ23 22% มันก็ถึกแต่มันใส่ไม่ไหวอย่างไคโด โลแต่ก่อนผมใส่อันนี้แต่ก่อนตอนเนี้ยผมใส่อันนี้ไปแล้วคือเน้นแบบ damage ค่าดีกว่าเช่นอย่างคิดรอเนี่ยถ้ามันมาแบบ หน้าด้านดึงธงใช่ไหมอย่างน้อยคุณใส่เซตเนี้ยก็ยังฆ่ามันได้แต่ถ้าใส่เซตเนี้ยผมลองแล้ว damage ไม่มีนะตีแม่งไม่เข้าอ่ะตีหลักร้อยอ่ะงงป่ะแต่พอใส่เซตเนี้ยตีหลักแบบเซตนึงยังอยู่1,000 2,000 3,000อ่ะ มันยังตีเข้าถ้าเลือดเกินครึ่งหลอดก่อนที่จะโดนดึงธงแบบ มันอาจจะตายแต่แบบเกตเกือบหายอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังช่วยได้ไงดังนั้นผมเลยบอกว่า patch นี้ไม่ใช่ patch โล่ที่จะใส่ถึก นะครับแต่ patch ใส่ถึกอาจจะมาไหมใช่ถ้าใครอยากจะเอามาใส่เพื่อรอได้ไหมได้บัฟฟาโลก็คือเอามาใส่แทนตรงนี้ ได้เลยนะหรือว่าถ้ามีอันนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องก็ได้มันใส่ได้หลายเซตอะเซตถึกอะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะแต่ย้ำอีกที patch นี้ไม่เหมาะถ้า patch ไหนที่เหมาะแบบสำหรับ ถึกสายถึกจริงๆอะจะบอกแต่คิดว่ายากเพราะว่าปัจจุบันนิกะหรืออะไรต่างๆตัวละครอื่นๆเนี่ยมันตีไม่สนใจ def หลักๆมันโดนอย่างนั้นโดนที่ skill อะครับทีเดียวตายอะไรเงี้ยผมเลยมองว่าถึกไปแม่งไม่ได้ช่วยอะยังไงแม่งก็ตายนั่นเองนะครับผมเลยไม่ค่อยแนะนำเนาะอ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับรัช7